เอาแล้วต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม deepwoken ครับผม วันนี้ครับผมกลับมาตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับทุกๆคน ซีรีส์นี้จะกลับมาเดินต่อแน่นอนครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนสไตล์การทำนะ รอบนี้เราจะเป็นแนวเล่าเรื่องดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่า ลองไปติดตามกันก็แล้วกันนะครับผม คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักโอเคหลังจากที่เรามาถึงเกาะนี้นะ ผมได้เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนสายเรียบร้อยแล้ว เป็นปืนคู่ไร้ธาตุนะครับ เรียกได้ว่าตื่นเต้นพอสมควรกับสายนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ตอนนี้ผมจะลองใช้อาวุธชิ้นใหม่ครั้งแรกนะ มาดูกันว่าจะไหวไหมนะครับ ตรงนี้ผมทำการยิงเปิดไปก่อน แต่ว่าทีเนี้ยผมรู้สึกว่าปืนเนี่ย ตัวพวกโจรมันจะบล็อกค่อนข้างง่ายมากๆเลย มันจะบล็อกเอาบล็อกเอา มันจะต่างกับการใช้อาวุธระยะประชิดดาบชิ้นอื่นๆนะ เท่าที่ผมรู้สึกนะนะครับ การเคลียร์มอนเป็นไปอย่างยากลำบากมากๆสำหรับอาวุธประเภทนี้ ไม่รู้ว่าผมคิดผิดหรือคิดถูกนะที่หยิบมันมาเล่นนะครับ แต่เรื่องนี้รอบนี้ผมตั้งใจแล้วว่าผมจะเล่นปืนไร้ธาตุรอบนี้เราจะมาเป็นสาย เอ็ม วัน กันแบบเต็มตัวเลย เป็นบิวที่ อืม เอาจริงๆนะผมมองว่ามันค่อนข้างยากนะ ยากมากๆนะ ไม่มี skill ช่วยทั้งนั้น ทุกอย่างคือการคลิกซ้ายกับ parry เท่านั้นเลย เพราะว่ารอบที่แล้วผมอ่อน parry ไปมากๆนะ ครั้งนี้เราจะไม่พลาดเหมือนรอบที่แล้ว ผมจะต้องฝึกให้ตัวเองเก่งขึ้นมากๆจากครั้งนี้นะ แต่การเคลียร์มอนอย่างที่เห็นเลยมันค่อนข้างลำบากมากจริงนะ เออ คือไอตัวขาวนี่มันถึกมาก บวกกับว่าผมมาถึงเกาะนี้แล้วแต่เวลหนึ่งคือผมไม่ฟาร์มเลย แถมไม่รู้ว่าไปคิดผิดหรือคิดถูกนะ ผมไปเลือกตัวข้อเสียเป็นเลเวลเพิ่มยากขึ้นมาอีกนะครับ เออ นะเรียกได้ว่าครั้งนี้เป็นอะไรที่ท้าทายกว่าครั้งที่แล้ว ผมอยากจะเล่นอะไรที่มันยากๆ หัด hard แบบ hard mode จริงๆนะ มาดูกันว่าครั้งนี้ผมจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ สังเกตง่ายๆเลยไอ้ตัวนี้ผมจะสู้นานมากๆนะ นานมากจริง คือไอ้เสื้อแดงนี่คือแบบลุกแล้วลุกอีกลุกแล้วลุกอีกคือแบบ <laughs> ถ้ากูเป็นมอนนี่กูโอ้ยเหี้ย <laughs> มึงก็ฆ่ากูสักทีเถอะอะไรเงี้ยแต่จังหวะนี้ผมจะผมจะแย่แล้วผมจะแย่แล้วถ้าสังเกตดีๆเลือดผมจะหมดหลอดละ อ่าแต่ก็ <laughs> โชคดีที่มันฟุกตายซะก่อนก่อนที่ผมจะตายนะ แต่เหตุผลที่ผมใช้อาวุธนี้มีเหตุผลเดียวครับ มันเท่ครับดูดิ เชี่ย ดูท่าดิท่า finish มันเท่มากๆเลยนะ เออโคตรเท่โคตรเท่ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อหลังจากนั้นครับผมทำการเดินทางต่อเพื่อจะไปยังปราสาทโจรนะตรงนั้นจะเป็นแหล่ง อี เอ็กซ์ พี ชั้นดีของเราเลยนะครับ นั่นแหละผมน่าจะไปฟาร์มที่นั่นนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง เดินทางแต่ว่าระหว่างทางก็เรียบร้อยเจอมอนอีกกองหนึ่งนะ แต่ว่ากองนี้ผมว่าไม่น่ายากเพราะว่ามันมาทีละตัวไงตรงนี้เรารู้ทริคละก็คือถ้าเกิดมันเห็นเนี่ยให้เราลากออกมาตีไกลๆไม่ให้เพื่อนมันรู้ตัวนะเออตรงนี้ไม่ยากตรงนี้ไม่ยาก นะเห็นป่ะชิวๆเลย เออ นี่แหละหลังจากนี้ผมจะเป็น Assassin's Creed ละ ค่อยๆย่องไป ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง นี่ครับแล้วเอาปืนปาดคอกูงงมาก <laughs> เอาปืนปาดคอ <laughs> อย่าหาทำเด้อดูดิ เอาปืนไปจิ้มหลังเขาอะ <laughs> นะจริงๆ เออแล้วหลังจากนั้นผมก็นั่นแหละสู้ไป เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยตึงเนื่องจากว่า อาวุธเก่าเรามันเป็นอาวุธหนักนะผมค่อนข้างจะรู้ pattern มันนะครับนี่เลยก็เลยจัดการได้แบบไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับนะตัวนี้ นี่เลยแล้วผมเจออีเวนต์นี้ซึ่งอีเวนต์นี้แน่นอนผมจะไม่พลาดนะมันเป็น อี เอ็กซ์ พี ชั้นดีเลยนะครับตัวนี้ให้เวลเยอะมากๆนะไอตัวเสื้อแดงเนี่ยนะ เอฟ ซี ผมเคยบอกว่าถ้าเจอเนี่ยยังไงก็ต้องจัดการเสื้อแดงก่อนนะนั่นแหละผมก็พยายามที่จะแจมมาพยายามที่จะแจมนี่แหละนะเออค่อยๆตีไปแต่ผมรู้สึกว่าปืนมันเบามากๆเลยทุกคนผมไม่รู้นะผมเล่นไม่เป็นเหมือนที่เคยบอกนะผมไม่รู้ว่าอาวุธชิ้นนี้ดีไหมเก่งไหมหรือเมตาไหมหรือว่าอ่อนไปแล้วนะครับเพราะผมรู้สึกว่าตอนผมใช้อาวุธก่อนนะเนี่ยคือมันตีแป๊บเดียวตายมันแรง มอนบล็อกไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นไอตัวปืนเนี่ยเท่าที่ผมลองลองใช้มานะครับ มันรู้สึกค่อนข้างเบามากเลยนะเอาจริง นะครับ นั่นแหละแต่ตรงนี้เราก็ต้องฟาร์มกันต่อไป นะ อ่าเรียบร้อยตายหนึ่งเหลือแค่ตัวเดียว อี พี ชั้นดีของเรา โอ้แต่จังหวะนี้ทหารฝั่งขาวมัน ผมไม่เข้าใจเขาตั้งมาให้ทหารฝั่งขาวมันอ่อนกว่าฝั่งแดงหรือเปล่านะ เออเพราะว่าทุกอีเวนต์เลยไอ้แดงเนี่ยคือจะฆ่าไอ้ขาวได้หมดทุกรอบเลยเท่าที่ผมเจอนะ ผมเลยจะต้องพยายามไม่พลาดที่แบบจะยิงโดนเสื้อขาวซึ่งมันก็ยาก เพราะว่าปืนมันเป็นระยะกลางมันไม่เหมือนดาบที่แบบเอาไปประชิดอะ เออนะเนี่ยเห็นป่ะไอ้เหี้ยโดดลงมาโดนผมยิงหัวร่วงอีกรอบนึงนะเออปืนเอาจริงๆเล่นยากนะผมไม่รู้คิดผิดคิดถูกนะเว้ย เออแล้วจังหวะนี้ผมก็เรียบร้อย เอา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 ตีกูจะเอาเอา เดี๋ยวนะทำไมมันตีวะ อ๋ออ๋อ <laughs> ไอ้นี่มอนมอนมันใส่ชุดขาวเหมือนกันแต่แต่แต่ถ้าสังเกตดีๆมันจะใส่เสื้อกั๊กสีดำเห็นปะเออซึ่งอันนี้มันเป็นโจรมันแอบเนียนเข้ามาเว้ย ตอนแรกผมก็ตกใจว่าเอ้ยทำไมทหารตีเราแต่ตรงเนี้ยเกือบตายนะเกือบตายเกือบตาย อ่ากล่องมาแล้วตรงเนี้ยผมลุ้นมากผมลุ้นมากๆ แต่ผมก็ได้แต่ของปัญญาอ่อนทำไมทำไมของมันกากจังวะ นะของโคตรกากเลยคือเล่นมาสักพักอะ ไม่มีของแต่งตัวไม่มีอาวุธใหม่ มอนผ่านมาสองสามกองนะเอาจริง อ่ะแต่ตรงนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องบุกค่ายแล้ว แต่ <laughs> ผมก็สังเกตเอเลือดแค่นี้มันจะดีเหรอวะ <laughs> ตั้งแคมป์ดีกว่าไหมเออผมก็เลยเลือกที่จะตั้งแคมป์ดีกว่านะตอนนั้นคิดว่าตัวเองน่าจะตัดสินใจถูกนะแล้วก็โชคดีด้วยที่มีไม้ติดมานะครับ โอเค ให้ความอบอุ่นร่างกายหลังจากนี้ก็รอเลือดเต็มแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว นะครับ อ่ะจังหวะนี้เลือดเต็มแล้วนะครับเตรียมตัวเป็น Assassin's Creed เลย มาตัวแรกของเรา แต่แต่ผมชอบการยิงของปืนอะคือแบบมันมีเสน่ห์มากนะจริงๆโคตรเท่ มาดิ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกโถถ้าอาวุธช้าแล้วโดนกูจริงๆแต่จังหวะเนี้ยสวยมากไอ้เหี้ยนั่นแม่งเห็นเว้ยจากหนึ่งหนึ่งเลยกลายเป็นสองหนึ่งทีเนี้ยผมเริ่มเอะใจแล้วว่า เฮ้ยเอาไงดีวะ ถ้าพลาดนี่แย่เลยนะเอาจริงวะ เออแต่ยังดีว่าอีกตัวเนี่ยมันติดมันติดคืออยู่ก็เลยเป็นการหนึ่งหนึ่งได้แป๊บหนึ่ง นะ เออ เนี่ยแต่ถ้าสังเกตคือมันเบานะแต่คือ ความได้เปรียบของปืนอ่ะคือตัว R ตัว R เนี่ยคือจะดีมากจะดีมากนี่ไง เรียบร้อยแล้วชิบหายแล้ว <laughs> แม่งหลุด มันหลุดออกมาจากคือได้บรรลัยละจังหวะเนี้ยผมเริ่มแปลกๆแล้วใจคอเอไม่ดีนะ <laughs> กูวิ่งละนะไอ้เหี้ยเลือดผมไม่เหลือแล้วเว้ยจังหวะเนี้ยคือผมตื่นเต้นมากแบบหัวใจเต้นแบบตุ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 บแล้วอะนะ ไม่มองแล้ว คือแบบไม่หันกลับไปมองหลังแล้วจริงๆนะ เออ เอาละ ตรงนี้ผมมองหารอบๆก่อน ผมได้ยินเสียง นั่นไง มีอีเวนต์อีกแล้ว ผมชอบมากเลย อีเวนต์แจมชาวบ้านเขาแล้ว แล้วรอบนี้มาคือมันล้มอยู่แล้ว สบายเลย สบายเลยรอบนี้ เรียบร้อย คือเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย แค่มากด เอส คิว แต่ว่าตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันได้เวลไหม อันเนี้ย ใครรู้ตอบหน่อยก็ดี ผมอยากรู้ว่าการไปร้านมอนที่มันสู้เสร็จแล้วอะเราได้เวลไหม แต่กล่องเนี่ยไม่ drop ถ้าสังเกตดีๆกล่องไม่ drop ผมงงมากว่าเฮ้ย กล่องไม่ drop หรอวะ แต่ตัวเนี้ยผมได้ไอเดียดีๆอย่างหนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องสู้เองเว้ย เออ เราก็ใช้ทหารเนี่ย มาช่วยเราสู้ในการเคลียร์ค่ายโจรครั้งนี้ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมคิดได้นะตอนนั้นเลย เพราะเราเป็นสาย solo player สิ่งนี้จำเป็นมากนะครับ การที่ อ้าวโห ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย นอกจากมาล้มไม่ใช่ <laughs> แต่ว่ามันก็ยังมีข้อดีอยู่คือมอนเนี่ยมันสนใจตัวนี้เพื่อจะ finish อย่างเดียวไปตอนแรก ซึ่งทำให้เราได้ทำ damage ฟรีไปหลายฮิตอยู่ แล้วพอจังหวะที่มันลุกขึ้นมามันก็มันตัดจังหวะให้เราได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เนี่ยเห็นปะเออ จังหวะนี้ผมเลยเคลียร์ตัวนี้ได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะ แล้วตรงนี้ผมก็ปิ๊งไอเดียเลยว่าถ้าใช้พวกนี้เป็นนกต่อดีๆนะ เออ ถือว่าน่า น่าจะไปได้รุ่งเลยนะครับ จังหวะนี้ผมก็เอาตัวเดิมเลย ผมจะเอาไอ้ที่นี่ให้ได้เลย ทำกูไว้แสบไปแก แล้วผมก็ซ้ำอยู่อย่างนั้นนะเรียบร้อย แล้วก็ลากมา finish ข้างนอกเพื่อว่ากันมันเรียกเพื่อน เพราะว่าเวลาเรา finish ข้างในอ่ะมันจะมี keyword คำพูดอะอะไรเงี้ย feel ถ้าให้ feel นึกตามก็น่าจะเป็นแบบการตะโกนบอกเพื่อนว่ามันมาแล้วอะไรเงี้ย แล้วคนที่อยู่แถวนั้นอ่ะมันก็จะมาลุมเราเว้ย เออ เพราะฉะนั้นการลากไป finish ข้างนอกก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดี ตรงนี้ผมคิดแล้วว่าจะเอายังไงต่อดี ผมอยากจะหลบไปเก็บไอ้ตัวนี้แต่มันดันเห็นได้ยังไงก็ไม่รู้อะตามันดีเกินนะจริงๆ นั่นแหละ แต่ผมก็ใช้จังหวะเนี้ยครับ จังหวะที่มันสนไอ้ทหารฝั่งขาวเนี่ย ในการทำ damage ฟรีแล้วคือมันง่ายไปเลยนะ เออกลายเป็นว่าเล่นง่ายๆเลยเออ โชคดีมากถ้าเจออีเวนต์เนี้ยผมจะทำเหมือนเดิมอีกนะ จะลากเข้ามาช่วยตีรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มาก แต่ว่าตรงเนี้ยด้วยความซวยหรืออะไรก็แล้วแต่ทหารมันเข้าใจผิดเว้ยว่าผมอ่ะอ่าเป็นศัตรูกับมัน ผมก็เลยต้องลากมันออกมาข้างนอก แล้วก็ทำการ finish ทิ้งไปตัวหนึ่งตรงเนี้ยเสียดายอยู่นะ เครื่องมือชั้นดี แต่ว่ายังเหลืออีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันยังคิดว่าเราเป็นเพื่อนอยู่มั้ง เออ มันไม่ตีเรา เนี่ย จังหวะนี้ผมก็ easy kill ครับผม เออ จัดการได้ไม่ยากเย็น ต้องขอบคุณปาร์ตี้ทหารเสื้อขาวจริงๆนะ ที่เข้ามาช่วยเราเคลียร์ นั่นแหละ เรียบร้อย ง่ายๆง่ายๆง่ายๆเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่าจังหวะนี้ด้วยด้วยความซวยอะไรก็แล้วแต่นะ ผมมาเจอกับศัตรูที่ไม่ควรจะเจอมากที่สุดก็คือ ทหารชุดขาว เอ้ยไม่ใช่ทหารที่พูดผิดขออภัย โจรชุดขาวที่ถืออาวุธ light weapon คือผมแพ้ทางมันมากๆเว้ยคือเจอมัน มันสู้ไม่ได้จริงอ่ะ คือให้กูเจอได้ทุกตัวเลยในบรรดาแบบประเภท เอ็น พี ซี คนนะ แต่ต้องไม่ใช่เนี่ย ต้องไม่ใช่นี่ที่ถือ light weapon เว้ย หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่มันถือ light weapon นะ คือรู้สึกว่ามันน่าเกลียดเนี่ยมันบล็อกมันเร็วมันอะไรไปหมดเลยจนจนตอนนี้ผมตัดสินใจแล้วผมไม่สู้ละสู้ไม่ได้ ต้องหนี ไม่งั้นตายตายแน่ แต่ผมก็เริ่มปิ๊งไอเดียเฮ้ย ปืนเรามันยิงไกลได้นี่หว่า <laughs> ถ้าเราเล่นรักษาระยะอะไรน้องคิดว่าไงวะ คิดว่าไงวะเนี่ยหัวผมมันก็คิดอะไรแบบสร้างสรรค์ได้ตลอดนะเออจริงๆนั่นแหละผมก็นี่เลยผมก็เหลี่ยมมอนเลยฮะ ถอยถอย แล้วก็พยายามยิง จนตอนเนี้ยผมว่าไม่ไม่ดีละ <laughs> ไม่ดีละเหมือนเหมือนไอ้ที่ถอยถอยพยายามยิงมันจะไม่ได้ผลไอ้ที่แม่งบล็อกเก่งเกินนะต้องยอมรับเลยว่าไอ้ มอนอาวุธ light weapon มันเป็นของคู่กันจริงมันบล็อกเก่งจนน่าเกลียดนะ ผมก็เลยจะต้องใช้วิธีลูกตุ๊ด gaming ครับผม <laughs> รักษาระยะห่างโควิดไอ้น้องแล้วก็หันไปยิงเรื่อยๆครับเนี่ยแหละผมทำอย่างเงี้ยจนเกือบถึงหน้าก่อไอ้บ้า <laughs> เออจริงแล้วมันถึกอะไรไม่รู้ผมไม่รู้ว่าอาปืนมันแรงไหมนะหรือปืนมันเบามากก็ไม่รู้ดิ บางทีก็รู้สึกว่ามันแรงบางทีก็รู้สึกว่ามันเบาจน ไม่เข้าใจนะเออนั่นแหละผมก็อาอยู่เงี้ยว่าอาเรื่อยๆครับ ดีอยู่ ตรงนี้ก็เคลียร์ได้ไม่ยาก แล้วก็เรียบร้อยครับผมจบไปอีกหนึ่งกองแต่ตรงนี้ผมได้ยินเสียงไม่ค่อยดีนัก ใจผมแป้วเลยผมไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไรถ้าใครรู้ เม้นหน่อยขอเลยตัวเมื่อกี้ นะ อ่ะและสุดท้ายแล้วในที่สุดหลังจากที่ผมฟาร์มมาอย่างยาวนานนะ ผมก็ได้เวล up เป็นเวลสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็ได้เลือกการ์ดมากมายหลายอย่างเลยนะแต่ตรงเนี้ย เหมือนที่น้องปุณเคยบอกผม time to go เป็นการขยะ ซึ่งผมไม่รู้หรอกมันแปลว่าอะไร แต่ถ้าคนที่เล่นมาก่อนผมแล้วเขาบอกว่าขยะก็คือขยะ ผมเลือกที่จะเผาทิ้ง เพื่อให้การ์ดดีๆ อ่าโผล่ขึ้นมาเยอะขึ้นนะ ผมเลือกที่จะเผา time to go ทิ้งครับผม เออ แล้วหลังจากนั้นก็คงไม่ต้องบอกว่าผมจะเลือกอะไร แน่นอนครับ Loose Keeper เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดจากหน้าการ์ดทั้งหมดนะ คิดว่าคิดว่า ต่อมาหน้าที่สองผมพูดเลยว่าแทบไม่ต้องบอกว่าผมจะเอาอะไรนะ และหน้าสุดท้าย ผมเคยบอกไปแล้วว่าผมจะไม่เล่น skill roll สองเท่านั้นครับ รอบนี้เราจะเป็นไอไร้ธาตุตัวจริง ผมได้ไปศึกษามาแล้วว่าไร้ธาตุมีสิ่งที่เรียกว่าโอด Silent Heart ใช่ไหมวะ พูดชื่อถูกไหมเออ นั่นแหละนะ คือเราจะใช้ skill ไม่ได้เลยน้องผมบอกมา หน้าสุดท้ายให้เรียกแค่ roll สองเราจะได้เปรียบตรงการ์ดเยอะ ก็แค่ต้องไปลุ้นเอาว่าดวงเรามันจะดีไหมได้การ์ดดีหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ และนี่คือทั้งหมดของ อี พี แรกของเราในวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าแนวนี้โอเคไหม การเล่าเรื่องแบบนี้โอเคไหม รบกวนนิดนึงนะครับ ใครที่ดูจนจบ ช่วยเม้นมาเลย ช่วยเม้นมาเลย ขอร้องนะ ว่าชอบแนวนี้ไหม หรืออยากจะได้แบบแนวเดิมนะ เออ ไม่เอาเล่าเรื่องแล้วอยากจะดูแบบเรียลไทม์นะครับ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ สี่พันเก้าร้อย sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อีกแค่ร้อยเดียวเดินทางสู่ ห้าพัน sub เป็นของขวัญปีใหม่ให้ผมเถอะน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 ะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ไม่รบกวนเวลาแล้วนะฮะ ผมกับซีรีส์นี้ขอตัวลาไปก่อนถ้ากระแสตอบรับดีมี อี พี สอง แน่นอน แต่ขอดูก่อนว่า อี พี แรกกระแสตอบรับเป็นยังไงนะ โอเคไหมอ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย